เอาลงกราบสวัสดีคุณผู้ชมทุกท่านเลยนะครับผมตอนนี้ผมParKilleRzเกม Minecraft กันนั่นเองนะครับก็ตอนนี้อยู่ในเกม Minecraft อ่าในเวอร์ชัน หนึ่งจุดเจ็ดจุดสิบ นะครับผมก็ mod ที่เราจะมาเล่นกันในวันนี้นะครับผมอ่าเดี๋ยวก่อนเลยฮะผมรู้สึกว่าอ่าก็ว่าอยู่มันเห็นไกลๆนะครับเผลอเปิดอ่าระยะการมองเห็นไกลเกินไปครับผมก็วันนี้นะครับจะเป็น mod เกี่ยวกับการสร้างนั่นเองนะครับซึ่งมันชื่อ mod อ่า Insta House Blocks นะครับผมก็มีอยู่ทั้งหมดอ่าสิบหกบล็อกนะครับผมซึ่งก็จะเป็นอะไรมั่งนะครับผมเดี๋ยวมาดูกันเลยนะก็เดี๋ยวผมหยิบมาก่อนฮะโอเคมาเริ่มแรกนะครับผมคือ Wooden House นะครับหรือว่าบ้านไม้นั่นเองนะครับผมปุ๊บอ่าวางเข้าไปฮะ โอเคลองคลิกขวาดูนะผมเขาบอกว่าเราต้องเลือก direction ด้วยแป๊บนึงนะอ๋อได้แล้วได้แล้วโอเคผมเข้าใจแล้วฮะก็เอ่ออันนี้นะครับผมมันจะมีทิศเหนือใต้ออกตกนะครับผมซึ่ง สมมุติเราอยากให้บ้านเราไปทางใต้นะครับผมก็ให้เราวางอ่า ทิศทางเนี่ยไว้ก่อนเลยนะครับอ่านี่คือทิศใต้นะครับ ซึ่งวางอันนี้ไว้ข้างบนครับผมซึ่งพอกดคลิกขวาปุ๊บอ่ามันก็จะสร้างบ้านตามทิศที่เราเลือกนะครับซึ่งอ่ะอันนี้ก็จะเป็นบ้านไม้ของเรานั่นเองนะครับผมซึ่งก็จะมีเตียงนะครับเตาเผากล่องคราฟแล้วก็กล่องเก็บของนะครับผมก็จะมีท็อตปักให้เนาะกระจกนะครับก็จะเป็นบ้านแบบ basic basic เลยนะครับผมก็อันนี้ผมเลือกเป็นอ่าทิศเหนือไว้นะก็จะเป็นด้านนี้นะครับอันนี้ก็ทิศใต้นะครับผมนี่ดีไซน์ก็จะเป็นประมาณนี้ครับผม <laughs> บ้านแบบว่าสไตล์ basic นะครับก็เดี๋ยวผมจะเลือกมาเป็นทิศเหนืออย่างเดียวแล้วกันจะได้ง่ายดีนะครับผม ก็ต่อไปนะครับผมคือบ้าน cobblestone นะฮะก็อ่ะเลือกตรงนี้แล้วกันชึบวางไว้เลยครับผมปุ๊บอ่านี่ฮะก็จะเป็นประมาณนี้นะครับผมซึ่งมันสลับฝั่งกันนี่หว่าเฮ้ยเตาเผาก็หันไปด้านนู้นนะครับกล่องก็หันไปด้านนู้นงั้นอ่าไหนลองเลือกด้านนี้ดิมันจะเป็นยังไงฮะอ่าตรงนี้แล้วกันโอเค อ่าวางไว้ครับผมก็ cobblestone ปุ๊บอ่าอ่าอันนี้พอเป็นทิศใต้นะครับผมบล็อกมันจะวางตรงนะพอเป็นทิศเหนือปุ๊บมันจะวางตรงข้ามนะครับไอ้พวกกล่องอะไรก็หันไปด้านนู้นเหมือนกันนะแตกต่างเหมือนกันครับผมแต่อันนี้คือด้านหน้าอันนี้ด้านหลังนะครับสลับด้านกันโอเคครับผมต่อไปเป็นแบบว่าสระว่ายน้ำนะครับพูซึ่งผมวางไว้ตรงผมวางทับอันนี้เลยได้ไหมวะอันนี้มันเป็นแบบบ่อน้ำพอดีนะครับอ่ะลองดูชึบอ่ะลองดูว่าผมสาม สอง หนึ่งชบอ่าอ๋อมันเป็นบ่อน้ำแค่นี้นะครับผมก็ลึกประมาณกี่บล็อกเนี่ย สามสี่ บล็อกนะครับผมก็ถ้าเป็นเวอร์ชันใหม่ก็ว่ายน้ำได้นะเพราะว่าแต่เวอร์ชันนี้มันไม่มีว่ายน้ำนะครับก็ได้แค่กระโดดลงเล่นเนาะกระโดดจุ๋มอย่างนี้นะครับเออแล้วผมสร้างแบบว่าข้างล่างเพิ่มไปอ่ะสักแบบนี้นะครับผมอ่าวางสาเพิ่มเข้าไปฮะชึบ ก็เออ ตรงนี้ตรงนี้เป็นไงฮะ ก็เป็นหลุมสระนะครับผมสระแบบว่ามีสระอยู่ข้างในอีกทีนึงแบบนี้นะฮะอ่ะต่อไปครับผมเป็น brick house ครับหรือว่าบ้านอิฐนะครับซึ่งสร้างไว้ตรงนี้แล้วกันเนาะชึบชึบกำหนดทิศทางนะครับวางบล็อกนี้ไปแล้วก็คลิกขวาครับผมนี่โอ้เปิดมาเข้ามาในบ้านเลยนะฮะก็จะเป็นประมาณนี้นะครับผมปึ๊บอ่าเปิดมาในบ้านก็แบบนี้ฮะซึ่งบ้านทิศนี้ครับผมกล่องอะไรพวกนี้ก็จะหันไปด้านนู้นเหมือนเดิมนะครับผมนี่ประมาณนี้เนาะโอเคต่อไปเป็นอ่าเอ้ยอันนี้คืออะไรอ่ะ fountain อันนี้ผมไม่แน่ใจนะครับก็เดี๋ยวขอลองวางดูเลยนะก็ตรงนี้แล้วกันนะครับสาม สอง หนึ่งก็เลยนะครับอ๋อเป็นแบบว่าน้ำพุนะครับผม ก็น้ำพุตั้งบนบ้านดีกว่านะฮะเพื่อความสวยงามนะครับ ก็นี่แงะออกไป <laughs> แงะออกไปนิดนึงนะครับชุบนี่โคตรเท่มีน้ำพุบนบ้านด้วยนะครับนี่โหไม่เคยมีที่ไหนมาก่อนนะจริงๆเท่จริงเท่จริงอันนี้คือเต็นท์นะครับผมอ่ะเต็นท์วางไว้ตรงนี้ด้วยนี่แบบสมมติมาเที่ยวครับผมอ่ะจะกางเต็นท์ตรงนี้จัดไปครับผมวางไปชึบนี่ก็จะเป็นประมาณนี้นะครับผมแล้วถ้าเราอ่าเซตอ่าอันนี้ด้วยอ่ะชึบ ก็จะเป็นเต็นท์บวกกับอ่าน้ำพุนะครับผม <laughs> ไปเหมือนน้ำพุอีกแบบหนึ่งเลยนะสมมติเราทำน้ำพุต่อไปเรื่อยๆเป็นไงวะชึบ อ่านี่คือน้ำพุใช่ไหมแล้วผมจะวางตรงเนี้ยขึ้นไปอีกเว้ย แบบว่ามันก็จะเป็นชึบ อ๋อมันจะขยับมาตรงนี้เนาะเพราะฉะนั้นเราต้องวางตรงนี้ดิ เออนี่นี่เราต้องวางตรงนี้นะครับแล้วก็จัดไปน้ำพุเออเฮ้ยมันก็ขยับไปอยู่ดีอ่ะ นี่ครับผมเฮ้ยแต่มันก็ดูต่อกันมากขึ้นนะนี่ครับผมปล่อยให้น้ำพุมันไหลลงมาอันนี้ฮะเฮ้ยเฮ้ยมันก็ได้อยู่นะเนี่ย <laughs> มันก็ได้อยู่นะเนี่ยไหนผมให้มันไหลลงมาตรงนี้ด้วยดิชุบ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 เอ้ยสวยเหมือนกันนะครับเนี่ยมันเป็นน้ำพุแบบต่อมาเรื่อยๆนะครับสวยเปล่าวะเออช่างมันเถอะนะครับอ่าอันนี้ก็เต็นท์เหมือนเดิมครับผม ชึบชึบชึบนี่กางเต็นท์นะฮะ นี่อันอันนี้เป็นเต็นท์ที่แบบว่าอยู่เหนือขึ้นมาเอ้ยหมูโดนทับโอ้โห I'm sorry หมูโอ้โหเผลอไปทับหมูฮะอันนี้เป็นม็อบเต็นท์นะครับผมเอ้ย mob trap นะฮะก็เป็นแบบว่ากับดักกับดักม็อบเหรออ่ะขอลองดูหน่อยชึบโอเคครับผมสร้างเลยชึบหืมมาเป็นห้องเลยฮะจังหวะนี้อ่ะขอเข้าไปดูหน่อยนะ ปึ๊บปึ๊บปึ๊บโอเคหืมตรงนี้นะครับผมเดินมาเพื่อเก็บของเนาะก็ตรงนี้เป็นโอ้โหนี่ creeper เกิดแล้วฮะเกิดมาปุ๊บอ่าโดนลาวาเผาโดนไหมโดนไหมอ่าโดนเผานะครับโดนเผาเสร็จปุ๊บอ่าของไหลมานะครับไหนดูฝั่งนี้สิ ก็ตรงนี้ก็จะมี creeper นะครับผมได้ยินเสียง skeleton ด้วยนะน่าจะเป็นฝั่งนี้นี่ไงนี่ไง skeleton มาด้วยนี่ครับผมอ่า creeper ตัวนี้ก็กำลังโดนนะครับชึบชึบชึบโอเคครับผมก็ข้างบนนี้นะคือน่าจะเป็นห้องเชือดอย่างโหดเลยนะชึบอ่าไหนลองดูซิของไหลมาเท่าไหร่แล้ว นี่ครับผมตอนนี้เอ่อมีแค่นี่ไงตอนแรกจะบอกว่ามีแค่แบบดอกไม้กับ seed นะครับอ่าเริ่มมีของมาแล้วนะครับผมก็สร้างห้องนี้ปุ๊บก็รอฟาร์มของได้เลยฮะเดี๋ยวตามไปดูกันข้างบนนิดนึงนะครับโอ้โห ก็เป็น spawner นะนี่เป็น spawner เต็มเลยนะครับผม สเปิร์ไหลลงมาปุ๊บอย่างนี้นะฮะโดนเผาชืบชืบของไหลครับผมประมาณนี้ละกันนะเดี๋ยวผมทุบออกมานะครับ ปึ๊บปึ๊บโอเค <laughs> เป็นห้องเชือดดีๆนี่เองนะครับอันนี้เป็นอ่า cobblestone pure block เหรอ มันจะเป็นยังไงกันนะอ่ะตรงนี้ละกันนะครับลองดูเป็นแบบว่า mossy cobblestone นะลองสร้างดูปุ๊บโว้วโว้วว่าไงฮะโอ้เป็นเหมือนเป็นบ้านนะครับเนี่ยเป็นบ้านแบบว่าใหญ่บ้านค่อนข้างใหญ่หลังนึงเลยเดี๋ยวผมสร้างแบบบนพื้นปกติก่อนขุดไปหนึ่งบล็อกครับผมอ่ะปุ๊บนี่ครับผมเดินเข้ามาฮะจะมีเตียงคู่นะครับผมนอนได้สองคนแล้วกล่องข้างนะครับโอ้ยหมูตายหมูโดนทับอีกแล้วนะครับ ก็อ่าดีไซน์ด้านนอกจะเป็นประมาณนี้นะครับผมนี่ก็จะไม่มีหลังคาอะไรข้างบนเยอะนะครับก็จะเป็นแบบแบบประมาณนี้นะโอเคต่อไปเป็นอ่า brick นะครับผมอันนี้ก็จะเป็นแบบว่า อิฐอีกแบบหนึ่งนะครับ ปึ๊บอ่ะลองดูแล้วกันโป๊ะอ่าเป็นอย่างนี้ครับผมเฮ้ยค่อนข้างสวยนะคือดีไซน์คล้ายเมื่อกี้นะครับผมแต่เปลี่ยนวัสดุนะจะเป็นพวกแบบ brick อะไรอย่างนี้นะก็ไม้ดำนะครับซึ่งค่อนข้างเข้ากันนะครับผมสำหรับอ่าสองบล็อกนี้นะเออก็สวยดีครับผมสำหรับบ้านหลังนี้มาทำบ้านสองชั้นดูฮะชึบชึบอ่าเป็นไงฮะนี่ <laughs> ชั้นสองนะครับผมอ่าชั้นสามดิชั้นสามดิตรงนี้แล้วกันโอเคชั้นสี่ไปชั้นสี่ไปเออนี่ครับผมไหนดูด้านนอกมันเป็นยังไงวะ นี่ มันก็จะเป็นบ้านแบบว่าต่อกันขึ้นไปอย่างนี้นะครับซึ่งวิธีขึ้นยังไงดีฮะขึ้นขึ้นแบบนี้นะครับปึ๊บ ปึ๊บปึ๊บปึ๊บนะฮะอ่ะ ขึ้นแบบนี้เอาละกันนะครับผมเออเฟี้ยวดีแฮะนี่เป็นบ้านนะผมสี่ชั้นนะฮะเฮ้ยจะมืดแล้วอ่ะเดี๋ยว time set ก่อนนะครับผม time set ศูนย์โอเคครับผมต่อไปเป็นอ่า sandstone นะครับซึ่งเท่าที่เดาน่าจะเป็นดีไซน์เดิมนะแต่เป็น sandstone งั้นผมจะสร้างประมาณตรงนี้ละกันนะครับผมอ่าเปลี่ยนทิศกันนิดนึงอ่ะเราใช้ทิศนี้นะครับทิศใต้มั่งอ่ะเอาเป็นตรงนี้นะครับผมวางไปเลยนะครับนี่เข้ามาก็จะเป็นประมาณนี้ก็เขาจับคู่เป็นอ่า sandstone กับไม้ขาวนะครับซึ่งสีค่อนข้างสวยเลยนะครับแบบว่าเข้ากันอยู่นะก็โอเคเรามาลองทำชั้นต่อไปกันดูครับปึ๊บเอ่อลืมกำหนดทิศนี้ปึ๊บอ่าอยู่ตรงนี้ครับอ่ะคราวนี้เราลองขยับบล็อกกันนิดนึงนะครับผมอ่ะลองขวาสุดดิเป็นยังไงอ่านี่ครับผมก็จะเป็นแบบว่าบ้านประมาณนี้นะเฮ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวผมขอผมขอเอาอีกรอบดิชึบชึบอ่าผมจะให้มันเอียงมาอย่างนี้ครับเสร็จแล้วทีนี้ให้มันเอียงกลับมาทางซ้าย <laughs> นี่กูเล่นเกมอะไรอยู่นะฮะชึบชึบอ่านี่ครับผมก็ดีไซน์แปลกมากเลยนะฮะบ้านนี้ <laughs> บ้านนี้แบบว่าเดินขึ้นวืบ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 อย่างนี้นะฮะมีแบบว่ายึกยักยึกยักด้วยนะครับปึ๊บอ่าขึ้นมาครับผมขึ้นมายังไงต่อสิปึ๊บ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 อ่าขึ้นมาทางนี้ครับขึ้นมาทางนี้ขึ้นมาทางนี้แล้วก็ตรงนี้นะครับมีมีอ้อมซ้ายด้วยเพื่อขึ้นบ้านเออเฟี้ยวจริงเฟี้ยวจริงบ้านเนี้ยเฟี้ยวจริงสงสัยจังเลยไอไอบ้านตรงเนี้ยมันมีอะไรค้ำมันอยู่ <laughs> ทำไมมันถึงลอยได้นะเหมือนมันแค่เกาะขอบนิดนึงนะฮะสุดยอดนะครับผม Minecraft โอเคต่อไปเป็น stable stable คืออะไรวะปึ๊บไหนขอลองหน่อยครับอ่าลืมกำหนดทิศนะฮะเป็นทิศนี้แล้วกันชึบมาอุ้ยอ้าวแตกเลยผมเผลอยืนเหรออ๋อผมเปลี่ยนที่ก็ได้เออตรงนี้ก็ได้ตรงนี้ก็ได้มาขอลองหน่อยครับผมเอ่ออันนี้อ่ะฮะแล้วกดดูครับผมเอ้ยแตกเลยอ่ะแสดงว่ามันต้องมันขุดใต้ดินอย่างนี้เนาะอ่ะลองดูใหม่สิโบะอ่ามันเป็นเหมือนโอ้มันซ้อนกันนะครับน่าจะเป็นเหมือนคอกม้าปะเออน่าจะเป็นคอกม้านะครับผมเอาใหม่ใหม่เนี่ยอ่ะอย่างนี้เลยโซ่โซ่โซ่ได้แล้วนี่ครับผมก็จะมีแบบว่าอันนะครับผมแล้วก็บล็อกข้าวด้วยนะอ่าก็จะเป็นประมาณนี้ครับผมเอาม้ามาเลี้ยงได้นะนี่ตกแต่งข้างในโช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 อ่าประมาณนี้นะแต่เวอร์ชันนี้รู้สึกยังไม่มีม้าบ้างต่อไปเป็นเป็นอ่า trading post นะครับน่าจะเป็นแบบที่แบบว่าซื้อขายของอะไรอย่างงี้เนาะก็เอาตรงนี้แล้วกันครับผมปึ๊บปึ๊บอ่านี่ก็จะมีลุง เอ็น พี ซี นะครับฮัลโหล อ่าแลกขนแกะนะครับเออก็คุ้มค่าดีนะเองเนี่ยนี่ลุงคนนี้ค่อนข้างคุ้มค่าเลยฮะก็ตัดขนแกะมาแลก emerald ได้นะครับค่อนข้างดีเลยอ่ะตัวต่อไปครับผมกำหนดอีกชั้นหนึ่งมาแล้วกันนะฮะ ปึ๊บปึ๊บอ่าก็ตัวนี้อ่าคือตัดขนแกะมาแลกอ่า emerald แล้วก็เอา emerald มาแลกเป็นขนมปังเพื่อหาอะไรกินนะครับเออดีไว้ดีดีดีไหนลองอีกสักตัวดิอยากรู้มันจะแลกอะไรได้อ่าด้านนี้ครับผมชึบโอ้ตัวนี้ก็ไม่คุ้มนะไม่คุ้มไม่คุ้มเฮ้ยอันนี้คือ custom house ฮะเฮ้ยมันมีรูปแบบเครื่องหมายด้วยอะ question mark เครื่องหมายคำถามนะฮะ ไหนขอลองหน่อยมันจะเป็นยังไงครับชึบเฮ้ยมันต้องเลือกเหรอโอเคฮะเดี๋ยวผมขอลองใหม่สิ ถ้าที่ผมไปดูมาเหมือนมันจะต้องกำหนดแบบว่าสามบล็อกปะ อ่ะลองงี้ดูปึ๊บปึ๊บปึ๊บอ่ะวางอันนี้ไว้นะครับผมอ่าไม่ได้วางงี้ก็ได้อ่ะ หนึ่งสองสามนะครับเราวางตรงนี้ โชะปึ๊บได้หรือเปล่าอ่ะ set direction อีกอ่ะ direction มาแล้วปึ๊บอ่าได้แล้วครับผมอ่ะเดี๋ยวเอาใหม่เดี๋ยวเอาใหม่เดี๋ยวผมทำให้ดูใหม่ผม get แล้วโอเคอย่างแรกนะครับเซตทิศทางของมันนะครับผมเสร็จแล้ว ก็กำหนดไอ้บ้านนี้ครับผมเสร็จแล้วเนี่ยวัสดุกำหนดสามอย่างครับผมก็มีบล็อกเพชรบล็อกเหล็กบล็อกทองอย่างนี้นะครับก็กดสร้างดูว่าผมนี่ก็ตรงหลังคานะครับจะเป็นบล็อกทองนะส่วนตัวบ้านเนี่ยจะเป็นบล็อกเหล็กแล้วก็พื้นเป็นบล็อกเพชรนะครับผมอ่ะประมาณนี้นะก็คืออ่าสามารถเลือกวัสดุการสร้างบ้านนี้ได้นะครับผมแล้วแต่ใจเรานะโอเคต่อไปเป็นแบบว่าห้องสมุดนะครับผมห้องสมุดงั้นเอาไว้ตรงนี้ละกันนะโอเคประมาณตรงนี้น่าจะได้นะครับผมมาห้องสมุดไหนดูซิชึบนี่โห อย่างใหญ่เลยนะครับผมไหนขอดูหน่อยปึ๊บนี่ครับผมเข้ามาก็มีแบบ อ่าหนังตู้หนังสือเต็มเลยนะครับนี่มีปีนขึ้นมาได้นะครับปีนปึ๊บแล้วก็ลงนะฮะมีโต๊ะไว้อ่านด้วยนะครับซึ่งกระจกนี่เป็นแนวแบบว่ามันเหมือนเป็นหัวใจเลยนะดูดูเงี้ยคล้ายๆหัวใจแต่ไม่ใช่นะครับซึ่งใช้สไตล์การตกแต่งแบบว่าดำแดงนะครับผมก็ค่อนข้างสวยเลยครับผมต่อไปครับผมคือ modern house นะโหตอนนี้เหมือนเราสร้างหมู่บ้านหรืออะไรสักอย่างนะครับผมโอเค modern house อ่าตรงนี้นะครับผมจัดไปอุ้ยอุ้ยจมน้ำโอ้โห โอ้โหอย่างเฟี้ยวเลยนะฮะมีมีเป็นน้ำอย่างนี้ด้วยนะครับผมไหนขอเข้าไปดูหน่อยสิปึ๊บปึ๊บปึ๊บอ่า modern house แต่ว่าคือปีนบันไดขึ้นนะใช่หรือเปล่าเนี่ย <laughs> ใช่ modern house หรือเปล่าก็จะสร้างด้วยขนแกะเป็นส่วนใหญ่นะครับขนแกะกับไม้นะก็นี่ครับผมมีแบบว่าน้ำน้ำตกไหลลงมาอย่างนี้ด้วยนะครับค่อนข้างเฟี้ยวเลยน่าจะอย่างสุดท้ายแล้วนะครับผมนั่นก็คือบ้านต้นไม้นั่นเองนะครับก็ สร้างตรงไหนดีวะนี่ตรงนี้ตรงนี้ดีกว่านะครับเราจะมาสร้างบ้านต้นไม้กันครับผมเอาละฮะตรงนี้เลยครับผมสาม สอง หนึ่งปุ๊บนี่ค่อนข้างเท่เลยนะก็นี่ครับผมเป็นต้นไม้ยักษ์ครับผมเข้าบ้านมาปุ๊บปีนขึ้นมาฮะนี่อ่าเฮ้ยเท่นะเนี่ยคือส่วนตัวผมก็อยากจะทำเป็นแบบบ้านต้นไม้อยู่ใน Minecraft เหมือนกันนะนี่มีของให้ด้วยโอ้โหบ้านอื่นไม่มีบ้านหลังนี้มีครับผมดูดิโอ้โหอุปกรณ์เหล็กด้วยนะฮะมีเตียงด้วย แล้วแต่เราจะเลือกนอนเลยนะผมนอนตรงนี้ก็ได้นะครับโหดูดิบ้านต้นไม้อย่างสวยนะครับเรามาทำแบบว่าชั้นสองกันดีกว่านะครับผมสักตรงนี้แล้วกันมาปุ๊บนี่ครับผมโอ้โหเฮ้ยบ้านต้นไม้อย่างเฟี้ยวเลยจริงดูดูดูปุ๊บขึ้นมาใช่ไหม ปึ๊บปึ๊บอ่านี่ชั้นแรกครับผมขึ้นมาขึ้นอีกชั้นหนึ่งขึ้นอีกชั้นหนึ่งนี่พอดีเป๊ะนะครับขึ้นมาโอ้โห เออดูดิโคตรเท่นะครับหืมเท่จริงเท่จริงนะครับ ขอขึ้นมาหน่อยละกัน โอเคนะครับก็ถ้าใครอยากเอา mod นี้ไปเล่นนะครับผมลิงก์โหลดผมจะใส่ไว้ให้ใต้คลิปเลยนะก็บ้านต้นไม้ผมว่าเฟี้ยวสุดแล้วนะฮะก็เอาไปลองเล่นกันได้นะครับเผื่อบางคนเนี่ยที่จะสร้างบ้านไงก็สามารถใช้บล็อกอ่า mod นี้นะครับผมช่วยสร้างบ้านได้นะก็ถ้าใครชอบคลิปนี้ผมฝากกดไลค์เพื่อเป็นกำลังใจผมด้วยละกันสวัสดีสวัสดีครับผม